ขันธ์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออุปาทานขันธ์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไร ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออุปาทานขันธ์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาว่า อย่างนี้รูป สิ่งที่ทรุดโทรม อย่างนี้ความเกิดขึ้นของรูป อย่างนี้ความดับไปของรูป อย่างนี้เวทนา ความเสวยอารมณ์ อย่างนี้ความเกิดขึ้นของเวทนา อย่างนี้ความดับไปของเวทนา อย่างนี้สัญญา ความจำ อย่างนี้ความเกิดขึ้นของสัญญา อย่างนี้ความดับไปของสัญญา อย่างนี้สังขาร สภาพปรุงแต่ง อย่างนี้ความเกิดขึ้นของสังขาร อย่างนี้ความดับไปของสังขาร อย่างนี้วิญญาณ รู้แจ้ง อย่างนี้ความเกิดขึ้นของวิญญาณ อย่างนี้ความดับไปของวิญญาณ ดังนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หลีสติของเธอนั้นที่ตั้งมั่นอยู่ ว่าธรรมมีอยู่ เพียงเพื่อญาณคือความรู้ เพียงเพื่อเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย คืออุปาทานขันธ์ห้าอย่างนี้แล